มีศีล ก็สุขรำนะโยม มีธรรมก็สุขใจ ให้ศีลธรรมกลับมาซะอย่างเดียวเลยโยม โลกาก็ร่มเย็นเป็นสุข กายสุขใจ ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาก็ เดือดร้อน การทุกข์หย่อมยา ศีลตัวเดียวเลยโยมนะ ศีลทำให้สะสวย ศีลทำให้ร่ำรวย ศีลทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์ แล้วศีลนี่แหละ ที่จะนำพา ให้โยมไปรอด ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวง ขอความดีงามจงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระ พระมัชฌิมนวกะสมณเณรน้อย ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาประสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาพบกัน ตามปกติยามเช้านะโยมนะ ธรรมะ จิตสบายสบายสบายมาก สไตล์ลมพัดชายเขา ทางหลวงพ่อแดงนันทิโย ด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ เจ้าอาวาสวัดอินทราม ตำบลเมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ตำแหน่งปกครองก็รองเจ้าหน้าอำเภออัมพวานะโยมนะ ตำแหน่งสมัชชาโครงการหลวงพ่อรักษาศีลห้าก็เป็นรอง ประธาน รูปหนึ่งในหนกลางนะโยม ทุกทุกวันเนี่ยโยมก็ <coughs> ได้ฟัง ธรรมะสาระนารู้ อันเป็นประโยชน์โสตที่ผลเลยนะโยม เป็นประโยชน์โสตที่ผล ธรรมะ มีสติ ฟังแล้วสบายใจลุงเปียก มาแววมาแววมาแววเลย ลุงเปียกเนี่ยก็รู้จักกันมานมนานกาเล สมัย ทำงานอยู่ กรมประมงอยู่ <coughs> ประมงจังหวัด อยู่ห้องประมงจังหวัด สมัยนั้นหลวงพ่อแดงก็จะขึ้นกรมประมงบ่อยอยู่ ไปขอปลาขอกุ้งอะโยม สมัยแรกๆปลาในแม่น้ำไม่มีโยม หลังจากที่โดน โรงงาน น้ำตาลปล่อยซาอ้อย ลง น้ำดำปีป้าตายหมดเลยโยม ปลาใน แม่น้ำแม่กลองนี่ตายหมดไม่เหลือหรอ นี่มารื้อฟื้นกันใหม่นะโยม หลวงพ่อแดงมีส่วน หลวงเปียกเป็นพยานได้ ไปประจำไปขอประจำ แล้วแหล่งที่ผลิตพันธุ์ปลา ตัวน้อยๆแจก ประชาชนในส่วนภาคกลางส่วน ส่วนตะวันตกนี่ แหล่งผลิตใหญ่ที่สุดอยู่ที่แก่งกระจานนะโยม อยู่ที่แก่งกระจาน ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านตัวโยมไปปล่อย ไปจนเจ้าหน้าที่จำได้หลวงพ่อมาอีกแล้ว ปัจจุบันนี้ในแม่น้ำเนี่ย หน้าวัดอินทรามเนี่ย มันเต็มไปด้วยปลาตะเพียนขาวตะเพียนแดง ปลาแรด มากมายก่ายกองเลยนะโยม มากมายก่ายกอง อันนี้ก็มา เล่า แบบย้อนความหลังนะโยม เมตตาปาณีจะมีใครบังคับก็หาไม่นะโยม มันเกิดขึ้นมาเอง จากจิตใจ หลั่งเหมือนสายฝนนั้นชอบใจจากฟากฟ้าตุลาลัย สู้แดนดิน เมื่อเช้าก็ได้ ฟังข่าวช่องเจ็ดนะโยมโอ้ แสนรันทดเลย ป่วยโควิดอาการหนักเลยโยม หน่วยกู้ภัยก็พาไปโรงพยาบาล พอโรงพยาบาล เอกชนนะโยม รู้ว่าป่วยโควิดปิดประตูไม่ให้เข้าเลย ยังไงก็ไม่ให้เข้า ธรรมดาแล้วโรงพยาบาลกับคนป่วยคนไข้เนี่ย ต้องปฐมพยาบาล โรงพยาบาลมีหน้าที่ ที่จะช่วยคนไม่ให้ตาย แต่นี่ ปิดไม่ยอมรับเลยโยม ไม่ยอมรับ คนป่วย ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย วันหลายตำบลจึง ทำศูนย์พักคอยขึ้นมา มิต้องรอใครโยม คนที่ตกระกำลำบากมากก็ ที่ไม่มีศูนย์พักคอยนั่นนะ พอรู้ตัวว่าป่วย ทางโรงพยาบาลสนาม ก็บอกรอเตียงก่อนรอเตียงก่อนรอเตียงก่อน แล้วเมื่อไหร่เลยโยม เชื้อมันก็แพร่กระจายไปเต็มบ้านนะสิ แต่ว่าถ้าหมู่บ้านไหนตำบลไหนก็มีศูนย์พักคอยเนี่ย ทางผู้ใหญ่กำนันก็ยังแยกตัวมาได้ เอามาพักที่ศูนย์พักคอย เชื้อมันก็หยุดแพร่กระจาย นั่นตอนนี้หลายตำบลนะโยมนะชื่นชมเลย ชื่นชมผู้นำ กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมรพสต อปต เทศบาล รวมตัวรวมใจกันเป็นหนึ่งรวมทั้งพระสงฆ์ พระสงฆ์มีบทบาท เพราะพระสงฆ์นี่ก็มีหน่วย ที่จะช่วย พัฒนาจิตใจของคนป่วยก็คือหน่วยอบรมประชาชน ประจำตำบลนะโยม อันในศูนย์พักคอย ของตำบลเมืองใหม่นี่ ก็เลยใช้สถานที่วัดหนองกระพง เป็นสถานที่ จุดพักคอยแห่งหนึ่ง วันนี้ก็จะจะนำเตียงเข้าไปประมาณ ห้าสิบเตียงก่อน วันนี้เตียงมาแล้ว เอาไปที่วัดหนองกระพงห้าสิบ แล้วก็ไปถวายให้กับวัดบางสะแก หลวงพ่อมานัส อีกยี่สิบเตียง เขาบอกน้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจนะโยม น้ำไหนๆในใดในโลกนี้สู้น้ำใจไม่ได้ แล้วก็จะส่งไปให้ อบต.บางช้าง แล้วก็เทศบาลบางช้าง อีกสามสิบเตียงนะโยม อีกสามสิบเตียง ก็ร่วมด้วยช่วยกันตามอัตภาพนะโยม ที่เราพึงจะช่วยได้ เราคนไทยไม่ทิ้งกันนะโยมนะ เราคนไทยไม่ทิ้งกันในยามยาก เราคนแม่กลองไม่ทิ้งกันนะโยม เราจะทิ้งกันได้อย่างไรเลยโยม เราต้องรักกันสามัคคีกัน มีหัวใจเป็นหนึ่ง นี่ คุณพรมณี กล่าวว่าสาธุค่ะ สามัคคีคือพลังนะโยมนะ สามัคคีคือพลัง ยึดหลักห้าทอหลวงพ่อแดงไว้โยม หลวงพ่อแดงไปคิดทฤษฎีมาได้ คำว่าทฤษฎีนี้ต่อไป ใช้กันเยอะๆใช้กันมากๆมันกลายเป็นทฤษฎีขึ้นมาเลยนะโยม แฝงไปด้วยปรัชญาธรรม เมื่อมีทุนก็ต้องรีบลงมือทำนะ คนที่เขาบอกบริจาคสตังค์ลงไปบางคนก็ให้ตั้งสองหมื่นนะโยม บางคนก็ให้เป็นแสนอย่างเงี้ย เขาก็ต้องอยากดูผลงานแหละ เขาไม่รอหรอก นั้นทีมงานที่รับ นโยบายไปต้องรีบมือ ลงมือทำเลยเพราะมีทุนแล้วอ่ะ มีทุนแล้ว อาจจะเป็นทุนสำรองจากรัฐบาลก็ได้ เป็นทุนจากแรงศรัทธาของประชาชนพระสงฆ์ มีพระสงฆ์ช่วยหลายวัดเลยนะโยมนะ พระสงฆ์ช่วยงานนี้หลายวัด เมื่อวานนี้พระครูสมุคำนวณท่านก็เอา เจลล้างมือ มามอบให้ ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการ เป็นอย่างยิ่ง ช่วงนี้ฟ้าทลายโจรจะขาดตลาดอีกแล้วนะโยม ฟ้าทลายโจรนี่มาแรงขาดตลาดอีกแล้ว ก็ถือว่า เป็นสิ่งต้องการ ตอนนี้ต้องการกันทั่วโลกเลยนะโยมนะ ทั้งต่างประเทศก็ต้องการฟ้าทลายโจร ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะโยม วัดอินทรามก็แจก ฟ้าทลายโจร ตอนนี้ก็เป็นแม่งานใหญ่ ในการตั้งศูนย์พักคอย ที่ตำบลเหมืองใหม่เพราะตำบลเหมืองใหม่ถือว่าเป็นตำบลใหญ่ ตำบลใหญ่ และในช่วงนี้ไม่ว่าตำบลไหนๆนี่ โดนโควิดตีแตกทั้งนั้นแหละโยมนะ ถ้าตำบลไหนไม่มีศูนย์พักคอยนี่ลำบากมาก เชื้อจะกระจาย อันดับแรกก็อยู่บ้านไหน ถ้าไม่แยกตัวออกมาศูนย์พักคอย ก็จะขยาย เผยแพร่ เชื้อโรค จากแม่สู่พ่อจากพ่อสู่ลูกอ่ะ ขณะนั้นมีปู่ย่าตายายก็ เมื่อที่บอกเมื่อวานเนี่ยคุณยายสามคนนะติดทั้งบ้านเลยอ่ะ พอติดมาหนึ่งเนี่ยแล้วอีกสองจะเหลือไหมโยม แจ้งว่า บ้านนี้ติดโควิดเอารอไปก่อนรอไปก่อน เตียงสนามยังไม่ว่าง พอเตียงว่าง มารับแล้ว รถหวอมาแล้วป๊อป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  คุณยายแกรอไม่ไหวตายไปหนึ่ง คุณยายแกก็เตรียมเสื้อผ้าอาภรณ์ไปเรียบร้อยอยู่ เตรียม แต่ที่ไหนได้ รถยังไม่จะถึงบ้านคุณยาย ไม่กินข้าวไปหนึ่งแต่แล้ว เพราะอาการมันไวมากนะโยมมันไม่รอใครหรอก โควิดมันก็พัฒนานะโยม โควิดมันก็พัฒนาโลกมันก็พัฒนา มันเผด็จศึกได้เร็วมาก เพราะนั้นก็ระวัง บรรดาที่ ชอบกินอะไรเป็นหมู่เป็นคณะเป็นเหล่าเนี่ย ต้องระวัง ระวังให้มากด้วยไม่ใช่ระวังน้อยๆ อย่าไปเห็นแก่กิน อย่าไปละคนด้วยหมู่การกิน ช่วงนี้ต้องพัก ต้องกินคนเดียว จานใครจานมันช้อนใครช้อนมันเนี่ย แบบบุฟเฟ่ต์ไง วันนี้มาต่อโอวาท สามข้อ ที่พระเจ้ามอบให้กับพระโมคคัลลานะนะโยมนะ พระเจ้ามอบให้แบบ หนึ่ง โมคคัลลานะ <coughs> เธอจงจำไว้ในใจว่าเราจะไม่ชูงวง คือความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเราเป็นนี่เราเป็นโน่น เราใหญ่เราโตเป็นต้น เมื่อเข้าไปสู่สกุล เพราะถ้าภิกษุถือตัวเข้าไปสู่สกุลด้วยคิดว่าเขาจะ ต้อง นิยมเราต้อนรับเรา อย่างนั้นอย่างนี้ บาง เหตุ ปัจจุบันทันด่วน ถ้าคนในสกุลในหมู่นั้นเขากำลังมีงานทำงานทำการเนี่ย เขาก็มามีโอกาสจะมาต้อนรับเราเนี่ย ก็จะเกิดอิจฉาละอาใจเอ๊ะเรามาทำไมไม่ต้อนรับเรา ถ้าเขาไม่ใส่ใจต้อนรับเราเธอก็เก้อเขิน อาจจะคิดไปต่างๆนานา มันเกิดความสำ มันเกิด จิตฟุ้งซ่านรำคาญไม่สำรวม นั่นแหละรู้ตัวไว้ด้วยจิตเราห่างจากสมาธิแล้ว เราจะไปไหนก็ตาม เขาจะต้อนรับก็ตามไม่ต้อนรับก็ตาม ผิดกับหลวงพ่อแดงนันทิโยด็อกเตอร์พระครูวิสิตประชานาถไปที่ไหนไม่อยากให้คนมาต้อน ไม่อยากให้คนมารับ เสียเวลา เสียเวลาทำมาหากินเขา แล้วก็ไปเรื่องงานของเรา เราทำงานเสร็จแล้วเราก็อยากจะกลับวัดเราเนี่ยไม่ต้องโยม ไม่ต้องเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะโยม พุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นพระ ไม่ต้องไปชูงวง ไม่ต้องไปเกะกายโชว์ยี่ห้อยี่ห้อนี้มาแล้วต้องมายืนต้อนรับไม่ต้อง ไม่ต้อง เสียสมาธิเปล่าๆอันนี้ตรงประเด็นเลยนะโยม ตรงประเด็น นั่นแต่พุทธองค์ท่าน ให้เรา สำรวมเวลาเข้าไปตามหมู่บ้านสมาคม บางโยมบางทีเขาทำงานอยู่อะโยม เขาทำนู่นทำนี่สารวน เขาจะมีเวลามาต้อนรับเรา บางคนเขาก็ยกมือไหว้ขณะ มือกำลังเลื่อยไม้เขาจะไหว้เราได้ไหมเลยดู แล้วมันเลื่อยเครื่องอ่ะไหว้ไปไหว้มานิ้วขาดนะ นั้นต้องให้โอกาสเขาต้องเห็นใจเขา ประการที่สองโมคคัลลานะ เธอจงทำไว้ในใจว่าเราจะไม่พูดคำอันเป็น เหตุ ทะเลาะกันเถียงกัน เพราะเหตุการณ์ทะเลาะกันเถียงกันจะทำให้พระพูดมาก พระพูดเสียงดัง ขาด อากัปกิริยาของสมโณสมณะ และอาจจะผิดใจกัน อาจจะไม่เผาผีกัน เป็นเหตุให้ฟุ้งซ่านไม่สำรวมอีกแล้ว จิตเราก็ห่างจากสมาธิอีกเหมือนกัน ไม่ผิดเลยนะโยมข้อที่สองก็เหมือนกันอีก เราจะไม่พูดคำ อันเป็นเหตุให้ถกเถียงกัน พูดกันแบบปิยวาจา เจรจาแบบนิ่มนวล เราจะไม่เถียงกันเราจะไม่พูดมากเอาเหตุเอาผล เหตุมันดีผลมันก็ดีแล้วถ้าเหตุมันไม่ดีแล้วผลมันจะดีไหมล่ะมันก็ไม่ดี ฉันใดก็ฉันนั้นละโยม เราไม่ต้องไปพูดกันกระทบกระแทกเปรียบเปรย ใครทำใครก็ได้ใครกินใครก็อิ่ม ถ้าใครไม่ทำใครก็ไม่ได้ใครไม่กินใครก็ไม่อิ่ม ใครลั่นวาจากติกากับชาวบ้านเขาไว้ ว่าถ้าคุณมีทุกข์ฉันก็จะช่วยคุณ ฉันอาสามารับใช้ประชาชน ถ้ายาม โยมมีทุกข์อย่างแสนสาหัส เราทำเมินเฉยนี่ ค่านิยมก็ตกนะโยม โดยปริยาย เพราะสมัยนี้ปัจจุบันนี้โลกทางอินเทอร์เน็ตมันไวเหลือเกิน เขาเก็บรูปถ่ายรูปมาทำไมไม่มีรูปเราก็เราไม่ได้ไปนี่ แล้วมันจะมีได้อย่างไรอ่ะต้องไปที่ต้องไปช่วยเขา จิตอาสานั่นนะ ประการที่สามโมคคัลลานะตถาคตไม่สรรเสริญ การคุกคีด้วยหมู่ด้วยประการทั้งปวง แต่ก็ไม่ได้ตำหนิการคุกคีไปทุกอย่าง คือเราไม่สรรเสริญการคุกคีกับหมู่ชนพระเราต้อง ต้องแยกจากหมู่ชนนะโยม เอกาจารัง องค์เดียวเที่ยวไปอยู่คนเดียวสบายใจ ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ทางคฤหัสถ์และบรรพชิตเหมือนกันนะโยม อยู่คนเดียวก็ระวังมีสติเรื่องความคิดอย่าให้มันเตลิดฟุ้งซ่าน อยู่คนเดียว ให้ระวัง เรื่องคิด คิดดีคิดไปเถอะ แต่สองคนขึ้นไปให้ระวังคำพูดเนี่ย ทางคฤหัสถ์และบรรพชิตแต่เราสรรเสริญการคุกคี ด้วยเสนาสนะอันสงบสิ อันปราศจากเสียงดังอึกทึกคึกโครม ควรแก่การหลีกเล่น ในการทำสมาธิกรรมฐานวิปัสสนา ของสมณะสมโณ พระผู้ประเสริฐภิกขุผู้มองเห็นภัยในวัฏฏะสงสารแล้วนั่นแหละ เป็นสิ่งสามประการที่พุทธเจ้าทรงสรรเสริญและก็ทรงยกย่อง ได้นำเอามาสอนพระโมคคัลลานะด้วยประการชนี้แหละ ไม่ได้สอนโมคคัลลานะอย่างเดียวสอนพระที่อยู่ปัจจุบันนี้สอนโยมด้วยนะ ถ้าโยมเอาหลักการพระเจ้าสามอย่างไปใช้เนี่ย <coughs> มันจะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลย อาจารย์ธาริกาคอมเมนต์มาแล้ววันนี้สาธุค่ะ ยามเช้าของหลวงพ่อด็อกเตอร์พระผู้มีแต่ให้ และเป็นผู้นำในกิจกรรมที่ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ใครตกทุกข์ยากก็ให้คลายทุกข์และกิจกรรมต่างๆที่หลวงพ่อด็อกเตอร์ทำนั่นจะประสบความสำเร็จ อย่างสูงสุดสาธุค่ะโมทนาสาธุนะโยม เมื่อวานก็มอบปัจจัยให้คุณยายห่อ คุณย่าห่อ เก้าสิบแล้วโยม อยู่ไปสักร้อย สามปีเอาคุณยายเกี่ยร้อยสองคุณยายห่อสักร้อยสาม <coughs> บอกว่ายาย ออกจากบ้านใส่แมสทันทีไม่ต้องเกรงใจใครนะ โควิดมันมาใกล้แล้วนะ มันมาประชิดติดบ้านกันแล้ว ก็ถวายคุณยายไปพันหนึ่ง ให้คุณยายเอาไปใช้ส่วนตัว นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระบรมพุทธศาสนา วันนี้จะนำเตียงไปมอบ ให้วัดหนองกระพงห้าสิบเตียง ให้ศูนย์พักคอยบางสแกวัดบางสแก ยี่สิบเตียง แล้วก็ไปที่เทศบาลอัมพวานะโยมนะ อีกสามสิบเตียงนะโยมวันนี้ร้อยเตียงนะโยม แต่เขาสั่งมาแล้วสองร้อยเตียงนะโยมนะ เพราะของต้องสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนเพราะว่า อะไรก็ตามขายดีแล้ว มันจะ ขาดตลาดนะโยม เตียงผู้ป่วยกระดาษ ก็ขาดตลาดนะโยม ขาดตลาด ขาดตลาด แปลกแต่จริง เขาเรียก demand supply โยม อะไรที่มีคนต้องการมาก ก็จะผลิตไม่ค่อยเท่าทัน นั้นของก็จะต้องขึ้นราคาเป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นหลักการค้าเขา ก็ต้องสู้กันไปเลยโยมนะ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเลยโยม งั้นดูนาฬิกาหมดเวลาซะแล้วนะโยมนะ หมดเวลาซะแล้ว ลาทีไม่ใช่ลาก่อนแล้วจะย้อนกลับมาบรรยายให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลฟังใหม่ ด้วยประการชนี้แหละขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาประสาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานยุวนาสุขะโภคะ พระปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแลไปด้วยธรรม อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุก็ความปรารถนานั้นนั้น จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมดังมโนรสมโนมัยดังใจปรารถนา ที่ตั้งใจไว้สมประสงค์ทุกสิ่ง ทุกประการเทินขอเจริญพร